ที่นี่เนี่ยตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยเราจะรู้จักว่าที่นี่ก็คือศาลเจ้ากวางตุ้งแต่จริงๆแล้วเขาก็คือสมาคมกวางสิว
ฮะ อ๋อ
สมาคมกวางสิวก็คือสมาคมของชาวกวางตุ้งในประเทศไทยที่น่าสนใจมากก็คือว่าที่นี่เป็นอาคารลักษณะกึ่งศาลเจ้าที่เป็นสถาปัตยกรรมจีนกวางตุ้งโบราณที่น่าจะพบเห็นได้เพียงแห่งเดียวในกรุงเทพ
อ๋อเหรอ
ในแห่งเดียวในกรุงเทพนะเท่าที่ผมรู้นะหรืออาจจะแห่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นกวางตุ้งแท้ๆ
เออ อ่า เออแล้วจุดเด่นของศาลเจ้าแบบกวางตุ้งนี่คืออะไรฮะ
อ่าต้องเรียนก่อนว่ากวางตุ้งเนี่ยกวางตุ้งก็คือเมืองกวางโจวกวางเจาที่เราเรียกกวางเจาเนี่ยแหละครับก็คือเมืองหลวงของมณฑลกวางตุ้งและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าที่ท่าเรือเมืองกวางตุ้งเนี่ยเป็นท่าเรือที่สมัยราชวงศ์ชิงในอดีตเนี่ยเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้าไปทำการค้าได้ที่นี่ที่เดียวทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นเมืองท่าซึ่งคนต่างชาติมารวมตัวกันเขาก็เลยมีความเจริญ
เออ อ๋อ
เนื่องจากมีความเจริญเป็นเมืองเศรษฐกิจเนี่ยอารมณ์สถาปัตย์หรือคนผู้คนที่เมืองกวางโจวกวางตุ้งก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่สังคมเกษตร
อืม
ฉะนั้นคนกวางตุ้งที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยโอเคอาจจะมีส่วนหนึ่งที่อพยพเข้ามาเพื่อเอ่อตั้งถิ่นฐานแล้วก็ประกอบอาชีพแต่เขาเข้ามาในลักษณะของคนที่มีความรู้ทีนี้ที่ผมเรียนเนี่ยนะครับเพราะว่ากำลังจะปูพื้นว่าสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เรียนอิทธิพลของฝรั่งเราอาจจะเคยศึกษาว่าชาวยุโรปเวลาเขาไปตั้งถิ่นฐานที่ไหนเนี่ยเขามีสโมสรถูกไหมครับ
อืม
อ่าคนจีนกลุ่มแรกในประเทศไทยที่เข้ามาตั้งเป็นลักษณะสโมสรของกลุ่มชนก็คือกลุ่มชนกวางตุ้ง
อืม
ฉะนั้นที่นี่ในอดีตไม่ใช่ศาลเจ้าที่นี่ในอดีตจะเป็นลักษณะของสโมสรชาวกวางตุ้งในประเทศไทย
อืม อืม
อ่าจากชื่อเขาก็คือกวางซิวปิกสยนะครับกวางกวางซิวเปียกสู้
ฮะ อืม
นะครับเปียกสู้เนี่ยก็คือสถานที่พบปะกันสถานที่สังสรรค์กันนี่คืออิทธิพลของความเจริญรุ่งเรืองในวิธีคิดของคนกวางตุ้งในอดีตนะครับ
อ๋อ อ่าฮะเข้าใจ
แล้วรวมถึงที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเนี่ยจะเห็นความโอ่โถงของอาคาร
เออ
จะแตกต่างจากลักษณะแต้จิ๋วสไตล์ฮกเกี้ยนสไตล์แคะสไตล์
อาคารของกวางตุ้งนี่จะเป็นอาคารที่สูง
สูงใหญ่โอโถง
สูงมากสูงใหญ่โตโอโถง
ใช่ครับฮะ
นะครับอัน